สวัสดีค่ะ วันนี้ตองจะพาเพื่อนๆมาทำเค้กวันเกิดง่ายๆค่ะ เป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ แป้งเค้กหนึ่งถ้วยตวง นมจืดสองร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทรายเจ็ดช้อนโต๊ะ ผงโกโก้สองช้อนโต๊ะ ไข่ไก่สองฟอง ผงฟูหนึ่งช้อนชา น้ำมันพืชเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราผสมผงโกโก้และน้ำมันพืชให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่นมจืดและไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ในคลิปนะคะ เราจะใช้เบอร์สองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คนให้เข้ากันดีค่ะ พอคนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็มาร่อนแป้งเค้กและผงฟูค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแป้งเค้กใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แทนได้ค่ะ พอเราร่อนแป้งเสร็จนะคะ เราก็คนให้ไม่เหลือเม็ดแป้งเลยค่ะ พอเราคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่พิมพ์ขนาดหนึ่งปอนด์ค่ะ ให้เพื่อนๆทาเนยหรือว่าทาด้วยน้ำมัน ถ้าใครมีกระดาษไขรองด้วยกระดาษไขได้ค่ะ พอเราเทใส่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็เคาะพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ นึ่งด้วยไฟกลางเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ พอเค้กของเราสุกแล้วนะคะ วิธีเช็คนะคะ ถ้าเราใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเหลวๆติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของหน้านิ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เทนมจืดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงโกโก้ และน้ำเปล่า เหลือน้ำเปล่าไว้สักเล็กน้อยค่ะ เพื่อผสมกับแป้งข้าวโพดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เทน้ำที่ผสมแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เรายังไม่เปิดไฟนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราก็เปิดไฟกวนด้วยไฟกลางค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆคนตลอดเวลาค่ะ ส่วนผสมของเราข้นหนืดแบบนี้ใส่กลิ่นวานิลาได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะไม่ใช้เนยค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดไฟค่ะ นำมาราดบนหน้าเค้กในขณะที่หน้านิ่มของเราร้อนค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นช็อกชิพ อัลมอนด์สไลด์และขนมต่างๆค่ะ เพื่อนๆมีขนมอะไรก็สามารถนำมาตกแต่งได้เลยค่ะ พอเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆให้นำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ให้หน้านิ่มเซ็ตตัวก่อนค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะไม่นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ แต่วันนี้ตองจะยังไม่ไปแช่ตู้เย็นนะคะ จะมาตัดให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนำไปแช่ตู้เย็น เนื้อเค้กของเราก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ เนื้อเค้กนะคะจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะคะ จะเนื้อหนึบๆค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ตีมือแรงนะคะ แล้วก็ไม่ได้อบด้วยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ สามารถทำเป็นเค้กวันเกิดได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ